โอเคมาแล้วครับหนึ่งศูนย์เก้า ก็เป็นรถเที่ยวสุดท้ายนะครับที่จอดชุมแสงทุกวัน อะไรนะ ก็ปล่อยเขาสิ เขาจะแซวด่าเหี้ยอะไรเรื่องของเขา มาด่าอะไรกูเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนตบ หยุดเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอารมณ์โกรธมากกว่านี้แล้วกูอะ ถ้ามึงพูดอีกนะ โอเคมาแล้วครับหนึ่งศูนย์เก้า มีตั๋วเชิญขึ้นฮะ ใช่ไหมเออ เอาสตอมฮะสีจ้ามาเลย แสงไฟนะฮะ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ อ่า บอหอมใหม่นะครับประตูขั้นกลาง
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารมีของมาส่งลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ ครับรถเที่ยวในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวที่ที่หนึ่งศูนย์เก้า รับส่งที่สถานีกรุงเทพไปทางสถานีเชียงใหม่ มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำขึ้นขบวนเป็นที่เรียบร้อยครับ
อ่า นี่เป็นรถเร็วหนึ่งศูนย์เก้านะครับกรุงเทพเชียงใหม่
ขอประกาศสถานีชุมแสงไปแล้วจากจุดมาส่งผู้โดยสาร
คนขึ้นเยอะอยู่นะครับ
สถานีบางปูนา
อ่า
สะพานหิน พิจิตรและสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ก็ไปจอดทิ้งที่สถานีบางปูนาคตะพานหินพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกพรหมพิรามหนองตมพิชัยชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาดเด่นชัยบ้านปิ่นแม่เมาะนครลำปางขุนตาลำพูนและไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟเชียงใหม่นะครับ ก็เมื่อกี้พูดคำหยาบขออภัยนะครับคุยกับเพื่อนนะครับ เป็นเพื่อนที่เขาเรียกว่าผีนั่นแหละครับไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่ท่าน นะครับ ก็คุยกันเหมือนเพื่อนนั่นแหละตามภาษา นะฮะ โอเค ก็ เที่ยวสุดท้ายได้ออกไปอย่างสวยงามฮะหนึ่งศูนย์เก้า ต้นทางกรุงเทพไปทางเชียงใหม่ รถออกตอนบ่ายโมงสี่สิบห้า ไปถึงเชียงใหม่ตอนตีสี่ห้านาทีนะครับ อยู่ที่เวลานะฮะจะไปถึงตรงเวลาหรือเปล่า อ่ะ หกศูนย์ห้าก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ล้อหลีกขบวนสี่ศูนย์แปดด้วย อ่า โอเค โอเคครับไปอย่างสวยงามฮะ อ่า พี่อ้วนมาอยู่ขบวนหนึ่งศูนย์เก้าซะแล้ว ฮ่าฮ่า ไม่เป็นไรสี่ศูนย์แปดอยู่ที่วังกาก